พี่ไมค์คือเก่งแล้วก็รู้ทุกอย่างรู้จริงรู้ลึก
ใช่ไหมคะ
ของแถมนี่จัดเต็มให้เลยค่ะ
จัดสวัสดีค่ะ วันนี้ไมค์ก็อยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ ไมค์ก็มาส่งมอบรถนะคะ
พี่อาร์ตถือให้หน่อย
ให้กับน้องอ้นแล้วก็น้องบอลนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องอ้นกันเลยค่ะ น้องอ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอสอบถามน้องอ้นก่อนว่าเจอพี่ทางช่องทางไหนเอ่ย
Facebook ค่ะแล้วก็
Facebook เนาะ
LINE
LINE เนาะอ่ะ ก่อนที่จะมาดูกับพี่ดูข้อเสนอแบบว่าหลายที่มาหรือยัง
ดูมาค่ะดู3 คนแล้ว
3 คนแล้วเนาะทำไมถึงจบที่พี่บอกกับท่านผู้ชมหน่อย
ก็คือว่า พี่ไมค์คุยรายละเอียดแบบคือหนูต้องการอะไรพี่ไมค์จัดให้ได้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เป๊ะเป๊ะทุกอย่างทุกประเด็นเลยใช่
เป๊ะทุกอันใช่ไหม ค่ะแล้วไฟแนนซ์ถามหน่อยอันนี้ลูกค้าทางบ้านอะแบบกังวลมากเลยจัดไฟแนนซ์ง่ายไหมน้องอ้น
ง่ายมากเลยค่ะ
กี่วันผ่าน
2 วันผ่านค่ะเร็วสุดๆกับพี่ไมค์ได้เลยนะคะ
เร็วสุดๆใช่ไหม ได้เนาะก็คือถ้าลูกค้าสนใจในเรื่องฟอร์ดให้น้องอ้นฝากหน่อยว่าติดตามหรือว่าสนใจที่จะซื้อกับใครอะไรอย่างนี้
ก็คือถ้าหนูสนใจนะคะคืออยากแนะนำ ทุกคนทางบ้านนะคะให้ติดต่อพี่ไมค์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พี่ไมค์คือเก่งแล้วก็รู้ทุกอย่างรู้จริงรู้ลึก
เนาะ ใช่ไหมคะ
ของแถมนี่จัดเต็มให้เลยค่ะ
จัดเต็มแล้วก็ชุดแต่งครบทุกอย่างนะคะน้องอ้น
ใช่ค่ะ
สวยไหมคันนี้
สวยค่ะตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะประทับใจหรือเปล่าแต่พอได้แต่งออกมาประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ถูก ใช่ไหมแล้วการทำงานของพี่อัปเดตให้ทุกขั้นตอนไหม
ค่ะ ทุกขั้นตอนค่ะ
ทุกขั้นตอนเนาะแล้ววันนี้นะคะก็มีพี่ชายของน้องอ้นเนาะก็มาแต่งรถกับไมค์ด้วยอีกหนึ่งคันนะคะก็คือจะเอาเป็นคู่แฝดเห็นพี่อาร์ตบอกอย่างนั้นเนาะ
ใช่ ค่ะแฝดพี่แฝดน้อง
เดี๋ยว แฝดพี่แฝดน้องเดี๋ยวเรามารอดูคันนั้นกันอีกทีนึงรอคันที่เรามาตกแต่งใหม่อีกทีเนาะ
ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องอ้นแล้วก็ทางครอบครัวมากๆนะคะก็ขอให้รถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยขนเงินขนทองเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ โอเคค่ะสำหรับรถคันที่ส่งมอบไปเมื่อเช้านะคะก็คือรถคันของน้องอ้นอีกคันนึงก็จะเป็นของพี่อาร์ตเนาะอันนี้คือพี่อาร์ตเดินทางมาจากที่ไหนคะ
ครับ ครับผม จากอุตรดิตถ์ครับ
อ่ะอันนี้คือมาแต่งเพิ่มใช่ไหม
ครับผม
ก็คือดูชุดแต่งแล้วก็คืออยากให้เป็นฝาแฝดกันเลยใช่ไหมสองคันนี้
อยากให้เป็นฝาแฝดทั้งสองคันเลย
ใช่ไหมงานที่มาตกแต่งให้เป็นยังไงบ้างพี่อาร์ต
ก็ work ครับโอเค
โอเคเนาะ จากที่งานมาจากที่อื่นเนาะก็คือไม่ได้เก็บในเรื่องของซิลิโคนให้อันนี้ไมค์ก็ไล่เก็บให้พี่อาร์ตทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ ไล่เก็บ
เนาะ
จากกาวสองหน้ามาเป็นซิลิโคน
อ่ะอันไหนดีกว่ากัน
ก็ซิลิโคนดีกว่าครับแน่นกว่า
ซิลิโคนดีกว่า
กาวสองหน้าบางทีขี่ไปปั๊บมันเพเยอขึ้นก็มี อ่า
วันนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนเป็นชุดหน้า F150 แล้วก็ไฟท้าย
ครับ
LED เนาะพี่อาร์ตเนาะโอเคก็ประทับใจอยู่เนาะ
ครับ ประทับใจครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครอบครัวพี่อาร์ตน้องอ้นเนาะน้องบอลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยในวันนี้เนาะถ้ามีโอกาสก็แนะนำคนมาหาไมค์ได้นะไมค์มีค่าแนะนำให้เนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับแนะนำมา ครับผม ครับ สวัสดีครับ